MotoGP สองพันยี่สิบสี่ สนามสุดท้ายควรไปแข่งที่ไหนหลังยกเลิกบาเลนเซีย กาตาร์เป็นเต็งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดฮอร์เก้มาติน สามารถคว้าแชมป์โลกได้ที่มาเลเซียก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมี race สุดท้ายก็ได้ จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่บาเลนเซียนะครับ เนื่องจากสถานการณ์พายุไซโคลนดาน่าถล่มเมือง จึงทำให้จำเป็นที่จะต้องยกเลิกสนามนี้ออกไป แม้ว่าทางดอน่าพยายามอยากที่จะจัดให้ได้ครับ โดยการเลื่อนกำหนดการเดิมออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์ มีเสียงคัดค้านออกมาครับจากทางฝั่งนักบิดรวมไปถึงความเหมาะสมนะครับที่จะจัดที่นี่สุดท้ายจึงยกเลิกออกไปครับ แต่ยังไม่ได้มีการประกาศออกมานะว่าจะไปแข่งที่สนามไหน โดยในคลิปนี้ครับ MotoRival เราจะขอมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน เนื่องจากสื่อต่างประเทศเนี่ยเขามองว่ากาตาร์เนี่ยเป็นตัวเต็งเบอร์ต้นๆเลย ทำไมต้องเป็นกาตาร์ครับ เป็นสนามอื่นในสเปนไม่ได้หรอ ก็จะมีนักบิดบางคนนะครับให้ความคิดเห็นว่าต่อให้แข่งในสเปนอยู่ครับ เขาก็ยังมีความรู้สึกนะครับถึงเรื่องของการสูญเสียในบาเลนเซียอยู่ดี ดังนั้นควรจะไปแข่งที่อื่น ซึ่งถ้าเกิดแข่งที่อื่นในประเทศโซนยุโรปครับ ยิ่ง delay หรือช้าออกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเข้าช่วงหน้าหนาวของเขาแล้วนะครับ อุณหภูมิเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเรื่องของสภาพการแข่งขันเหมือนกัน กาตาร์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศตัวเต็งเนื่องจากว่าเขาอยู่ตะวันออกกลาง แล้วก็จะไม่ค่อยมีผลในเรื่องของสภาพอากาศสักเท่าไหร่ รวมไปถึงในเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเขาครับ ก็ต้องถือว่าเป็นประเทศที่มีตัวเลขเศรษฐกิจดีมากๆ เป็นสนามที่จัด Pre-Season Test นะครับ ทดสอบรถมาโดยตลอด และเอาจริงๆครับ สนามกาตาร์เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องง้อกิจกรรมอะไรมากนักด้วย ถ้าเราสังเกตครับเวลาไปแข่งที่กาตาร์เนี่ยสแตนผู้ชมเนี่ยมักจะยังโล่งเหลืออยู่พอสมควรครับ ไม่ค่อยเต็มเลยเนี่ยจะแตกต่างจากหลายประเทศนะครับที่สแตนจะเต็มคนดูแน่นเอียด เพราะว่าประเทศเหล่านั้นครับต้องเตรียมความพร้อมในด้านของสปอนเซอร์ กิจกรรมต่างๆนะครับผู้เข้าชมการขายบัตร ดังนั้นหากจำเป็นที่จะต้องจัดจริงๆ เพื่อตัดสินแชมป์โลกในสนามสุดท้ายครับกาตาร์เนี่ยถือเป็นตัวเลือกเบอร์ต้นๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่อีกหน่อยก็คือว่าสนามโลเซลเขาจะเป็นเจ้าภาพจัดแข่ง เอฟ วัน ครับ ฟอร์มูล่า วัน ในวันที่ หกถึงแปด ธันวาคมด้วยนะครับ ซึ่งจุดเนี้ยทางสนามก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับกับรถแข่งสูตรหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นการแข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของมอเตอร์สปอร์ตแล้ว แต่ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งครับ ถ้าเกิดกาตาร์ได้จัดจริงเนี่ย กาตาร์จะสามารถจัดต่อในส่วนของ Post Season Test เหมือนกับที่บาเลนเซีย test ได้หรือไม่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องดูตามกฎระเบียบนำมาพิจารณาด้วยเช่นเดียวกัน อีกปัจจัยสำคัญเลยครับ ก็คือการที่จะตัดสินแชมป์โลกในวันอาทิตย์ที่มาเลเซียนี้ อาจจะได้แชมป์โลกเลยก็ได้ครับ ก็คือฮอร์เก้มาติน เพราะว่าตอนนี้ โมโต ทู แล้วก็ โมโต ทรี เนี่ยได้แชมป์โลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเกิด MotoGP ได้แชมป์โลกที่มาเลเซียเลยเนี่ย ความสนใจของผู้ชมอะครับ มันก็จะถูกลดลงไปด้วย เพราะว่าได้แชมป์โลกหมดแล้วทั้ง สาม คลาสนั่นเอง ถ้าหากวันนี้ฮอร์เก้มาตินไม่สามารถปิดจ็อบแชมป์โลกได้ที่มาเลเซียครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องแข่งอีก race หนึ่งนะครับ เป็น race สุดท้าย และก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะแข่งเฉพาะในคลาสของ MotoGP เพียงเท่านั้นอย่างที่บอกไปเนื่องจากคลาส โมโต ทรี แล้วก็ โมโต ทู เนี่ยตัดสินแชมป์โลกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสนามสุดท้าย MotoGP คุณคิดว่าควรจะจัดไหมแล้วก็จัดที่ไหนนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดมาตินได้แชมป์โลกเลยเนี่ยก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องจัดต่อเพียงแต่ว่าคุณคงต้องมาดูในเรื่องของตารางครับ การทดสอบรถใหม่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าในการที่จะเตรียมแข่งในซีซั่นหน้านะครับ เพราะจะมีนักบิดหลายคนเนี่ยที่จะต้องโยกฝั่งนะครับในการย้ายทีม